สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะปักหน่วยบนนะคะ เทียบชน สิบเอ็ด สูตรนะคะเก่าใหม่นะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ หน่วยบนนะคะงวดที่เราแอดลงให้สิบสูตรนะคะเราได้ตัวชนเด่นนะคะที่สองห้าแปดนะคะแล้วก็รองหกนะคะ ผลรางวัลออกมาที่สามสามหกนะคะหลักหน่วยคือเลขหกนะคะเข้ามานะคะตัวรองนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแอดจับคู่ชุดให้นะคะจะได้ทั้งหมดนะคะยี่สิบคู่ชุด คู่ชุดสามหกนะคะก็จะอยู่ในคู่ชุดนี้นะคะโดยแอดจับเด่นแล้วก็ตัวรองนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะได้ยี่สิบชุดนะคะในงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแอดเลือกนะคะที่อ่างวดที่ผ่านมาจะมีเก้าสูตรเก่านะคะแอดก็เลยเพิ่มมาให้นะคะเพราะว่าอยากจะได้นะคะให้มันเทียบชนสิบสูตรขึ้นไปนะคะ แอดก็เลยเพิ่มมาให้นะคะอีกอ่าสองสูตรนะคะแต่ว่าสูตรเนี่ยก็ให้ไปแล้วนะคะอันนี้เนี่ยจะมีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแอดจะทำให้ดูทั้งหมดหกสูตรนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยากได้สูตรเก่าของงวดที่แล้วสามารถไปดูคลิปเก่าได้นะคะ คลิปของงวดที่แล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้ร้อยบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่ สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะ หกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เราจะได้นะหน่วยบนนะในสูตรที่หนึ่งนะห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่สองเราใช้ หลัก แสนสามครั้งหลักหมื่นหน่วยบนสิบล่าง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สอง เก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งนะคะเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เราจะได้นะสิบบนนะคะในสูตรที่ ขอโทษค่ะหน่วยบนนะคะในสูตรที่สองนะคะหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า สูตรที่สามนะคะเราจะใช้ หลัก แสนหลักพันสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกสาม เท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกสองนะคะเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เราจะได้นะคะ หน่วยบนในสูตรที่สามนะคะห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองสามสี่ สูตรที่สี่เราใช้หลักพัน สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะคะเราจะได้นะหน่วยบนในสูตรที่สี่นะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่ สูตรที่ห้านะคะเราจะใช้ หลัก แสนหลักหมื่นหลักพันร้อยบนสิบบนสิบล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกหกนะคะเท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เราจะได้หน่วยบนในสูตรที่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเก้า สูตรที่หกเราใช้หลักหมื่น หลักพันสี่ครั้ง หน่วยล่างห้าครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกหกนะคะเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ เราจะได้หน่วยบนในสูตรที่หกนะคะหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์อันนี้คือหกสูตรนะคะที่แอด ทำให้ดูนะคะ เราไปดูด้านหน้านะคะ สถิติของเขาเนี่ยเดินมาแล้วนะคะระยะยาวนะคะหนึ่งร้อยห้างวดขึ้นนะให้เพื่อนๆนะคะแคปนะคะอันนี้แอดเป็นมาห้าสิบงวดนะคะ แคปดูนะคะว่าที่แอดทำสูตรเมื่อกี้นี้นะคะถูกต้องไหมนะคะแล้วก็ เวลาไปทำการเทียบชนเนี่ยจดตัวเลขไปถูกต้องไหมนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ เริ่มจากศูนย์นะคะศูนย์มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดนะศูนย์มีเจ็ดสูตรหนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดนะหนึ่งมีแปดสูตรสองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสองมีเก้าสูตรสามมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ด สามมีเจ็ดสูตรสี่มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ สิบสูตรนะห้ามี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะห้ามี สิบเอ็ดสูตรนะหกมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะหกมี สิบเอ็ดสูตรเจ็ดมี หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดมีเก้าสูตรนะแปดมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดนะ แปดมีเจ็ดสูตรนะเก้ามี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะ เก้ามีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะเก้ามี เก้าสูตรนะคะตัวที่ชนกันนะคะ สิบเอ็ดสูตรนะคะคือห้า กับหกนะคะ ส่วนตัวที่ชนสิบสูตรนะคะก็คือสี่นะคะสี่จะเป็นตัวรองนะคะ ส่วนรองลงมาอีกทีหนึ่งก็คือสองเจ็ดเก้านะคะมันก็จะเยอะนะคะถ้าเอาทั้งหมดนะคะฉะนั้นเรามาเอานะคะแค่ ห้ากับหกนะสูตรเนี่ยแอดอ้างอิงนะคะสูตรเก่านะคะฉะนั้นจะเดินต่อไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสรุปนะคะหน่วยบนนะคะชนเด่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่นี้นะคะไม่ได้หมายความว่านะคะการันตีว่าผลจะออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหมายถึงว่าสิบเอ็ดสูตรเนี่ยชนสิบเอ็ดสูตรก็จะเป็นชนเด่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราเด่นชนเด่นที่ห้ากับหกนะคะส่วนตัวรองนะคะก็คือสี่นะคะเพื่อนๆชอบหน่วยบนตัวไหนนะคะเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะเดี๋ยวเราลองมาจับคู่ชุดเหมือนงวดที่แล้วนะ ห้าหกรองสี่นะคะ งวดนี้นะคะสิบสองชุดตรงนะคะ ก็ อัตราการเสี่ยงนะคะก็จะ มากกว่างวดที่แล้วนะคะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเราได้ยี่สิบชุดนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ย เพื่อนๆนะคะก็ต้องพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะว่าสิบสองชุดตรงเนี่ยเพื่อนๆชอบไหมให้เพื่อนๆนะคะเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะถ้าชอบนะคะก็ค่อยนำไปเสี่ยงนะคะถ้าไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะสามห้าสามหกสามสี่หกห้าหกหกหกสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ด สองห้าสองหกสองสี่นะคะสิบสองชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะจากชุดนะคะปักหลักนะคะชุดเด่นชุดรองนะคะ ก็แถบนี้นะคะก็จะเด่นกว่าเพื่อนนะคะก็คือคู่ชุดที่อ่าถ้าเราเอาแต่ชุดเด่นๆนะคะสามห้าสามหกนะคะ หกห้าหกหกนะคะ เจ็ดห้านะคะแล้วก็เจ็ดหกนะคะชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นนะคะหกคู่ชุดนะคะที่เด่นกว่าเพื่อนนะคะให้เพื่อนๆลองเลือกพิจารณานะคะถ้าให้แอดเลือกนะคะหนึ่งแค่หนึ่งคู่ชุดนะคะในสิบสองคู่ชุดนี้นะคะก็จะเป็นคู่ชุดนี้นะคะที่ ชอบที่สุดนะคะก็คือคู่ชุดนะคะเจ็ดหกนะแต่ถ้าตัวรองที่แอดมองว่านะคะมีโอกาสที่จะมาได้นะคะก็คือคู่ชุดนี้นะคู่ชุดเจ็ดสี่ชุดนี้นะคะก็ในสิบสองคู่ชุดเนี่ยชอบอยู่สองตัวนะคะก็คือเจ็ดหก กับเจ็ดสี่นะคะในงวดนี้แอดค่อนข้างที่จะชอบเจ็ดนะคะแต่จะไปตรงกับกองสลากไหมเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเราจะรู้อีกทีหนึ่งก็วันที่ประกาศผลรางวัลนะคะวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะสูตรทุกสูตรนะคะเป็นการคาดเดานะคะตามความน่าจะเป็นนะคะ แต่ว่าแอดก็มีทั้งเดาถูกนะคะแล้วก็เดาผิดนะคะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ